안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงจาง wonyoung หรือว่า wonyoung จากวง IVE กันนะครับล่าสุดในตอนนี้ wonyoung นี่ถูกชาวเนติเซนเกาหลีพูดถึงแล้วก็เริ่มออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับปิ่นปักผมนะครับที่ wonyoung เนี่ยนำไปใส่ออกงานนั่นเอง ก่อนหน้านี้นะครับเรื่องราวปิ่นปักผมของ wonyoung ที่ใส่ออกงานในปารีสเนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเป็นปิ่นปักผมนะครับที่มาจากวัฒนธรรมของเกาหลี แล้วก็ wonyoung เนี่ยตั้งใจที่จะเผยแผ่ให้ทุกคนนั้นได้เห็นกันว่ามันสวยงามขนาดไหน wonyoung ก็เลยเลือกที่จะใช้ปิ่นปักผมนี้นะครับในการใส่ออกงานนั่นเอง แต่หลังจากนั้นมานะครับในตอนนี้มีสื่อของทางประเทศจีนได้ออกมาโจมตี wonyoung ว่าเธอนั้นเนี่ยได้มีการขโมยวัฒนธรรมของพวกเขาหรือว่าวัฒนธรรมของประเทศจีนในการทำปิ่นปักผมแบบนี้เนี่ยไปใช้ในการออกงานและบอกว่าเป็นงานของศิลปะจากทางประเทศเกาหลี ซึ่ง wonyoung ของเรานั้นนะครับก็ได้มีการภูมิใจมากๆเลยกับการนำเสนอปิ่นปักผมนี้แถมยังบอกว่าฉันเลือกที่จะติดปิ่นปักผมนี้เพื่อแสดงลุคของความเป็นเกาหลีในปารีสด้วย คลิปวิดีโอของ wonyoung นะครับก็ถูกเผยแพร่ออกมาใน Vogue Korea นั่นเอง ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็ได้รับความสนใจมากๆเลยนะครับมีคนออกไปชื่นชม wonyoung กันอย่างมากมายว่าน้องเนี่ยสวยมากๆในลุคนี้และที่สำคัญนั้นขอบคุณ wonyoung มากๆที่เลือกจะใช้ปิ่นปักผมของทางเกาหลี เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมที่ดีของเกาหลีให้ทั่วโลกได้เห็นกันให้ทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยได้เห็นถึงความสวยงามของเกาหลีนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมาสื่อของทางจีนก็ได้ออกมาบอกว่านกฟีนิกซ์และมังกรเป็นรูปแบบดั้งเดิมของทางประเทศจีน เป็นสัญลักษณ์ของทางประเทศจีนนะครับดังนั้นเนี่ยปิ่นปักผมที่เป็นสัญลักษณ์ของรูปนกฟีนิกซ์นั้นเนี่ยเป็นของจีนไม่ได้เป็นของเกาหลี หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีชาวเน็ตจากทางประเทศจีนนะครับก็ออกมาวิจารณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน บางคนก็บอกว่านั่นเป็นการขโมยวัฒนธรรมของเราไปหรือเปล่า บางคนก็บอกว่านี่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ เราจะทนกันอยู่ได้หรอถ้าหากว่าถูกขโมยวัฒนธรรมไปแบบนี้ และก็ยังมีนะครับที่บอกว่า wonyoung นั้นควรจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและควรออกมาขอโทษ โดยบอกว่าเธอนั้นไม่รู้ว่านกฟีนิกซ์เป็นของประเทศจีน ไม่ใช่ของประเทศเกาหลี นอกจากนั้นนะครับทางสื่อของประเทศจีนเนี่ยก็ยังได้บอกด้วยว่าประวัติศาสตร์และก็ขนบธรรมเนียมต่างๆ วัฒนธรรมต่างๆของทางประเทศจีนนั้น เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เก่าแก่มากๆ และเรานั้นยินดีต้อนรับคนเนี่ยให้เข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมของทางประเทศของเรา แต่เรานั้นเนี่ยไม่ยินยอมเลยให้คนนั้นมีการขโมยวัฒนธรรมของเราไปใช้เด็ดขาด แถมยังมีการออกมาบอกด้วยนะคะว่า wonyoung นั้นเป็นไอดอลเกาหลีที่มีเชื้อสายจากทางประเทศจีน และก็บอกว่าถ้า wonyoung นั้นเนี่ยเป็นคนที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนจริงๆ เธอไม่มีทางเลยที่จะไม่รู้ว่านกฟีนิกซ์นั้นเป็นภาษาจีนหรือว่าเป็นสิ่งที่มาจากประเทศจีน ถ้าหากเธอทำแบบนี้แสดงว่าเธอเนี่ยตั้งใจที่จะขโมยวัฒนธรรมของทางประเทศจีนนั้นไปเผยแพร่แล้วก็เคลมว่าเป็นของประเทศเกาหลี ชาวเน็ตเนี่ยก็เลยออกมาบอกกันนะครับของทางฝั่งเกาหลีเองว่า wonyoung เนี่ยเธอเป็นคนที่มีเชื้อสายเกาหลีแท้ๆแต่ว่าเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้ถกเถียงกันอยู่ในก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับว่า wonyoung เนี่ยเป็นคนที่มีเชื้อสายจีนหรือว่าเป็นไอดอลที่มีเชื้อสายจีนบางคนก็บอกว่า wonyoung เนี่ยเป็นไอดอลที่เป็นเกาหลีแท้ๆเลยไม่มีเชื้อสายจีนใดๆทั้งนั้นเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ wonyoung ถูกโจมตีจากทางชาวเนติเซนแต่แต่ว่าในตอนนี้เป็นชาวเน็ตหรือว่าชาวเนติเซนจากทางประเทศจีนนะครับที่ออกมาวิจารณ์การกระทำของ wonyoung ที่เกิดขึ้นทั้งๆที่ wonyoung เนี่ยต้องการที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมหรือว่าเผยแพร่ความสวยงามของวัฒนธรรมเนี่ยให้ทั่วโลกหรือว่าให้ทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยได้เห็นทางแฟนคลับของ wonyoung เนี่ยก็ออกมาปกป้อง wonyoung เหมือนกันนะครับออกมาร่วมปกป้อง wonyoung แล้วก็พูดถึงความสวยงามของลุคนี้จาก wonyoung ที่ตั้งใจที่จะทำการเผยแพร่ความสวยงามของทางประเทศเกาหลีแล้วก็ชื่นชม wonyoung กันหนักมากๆเลยเช่นเดียวกันหากใครที่เป็นแฟนคลับของ wonyoung นะครับได้เห็นข่าวนี้กันมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับ wonyoung กันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง